ครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ ซึ่งณตรงนี้นะที่เกิดเหตุนะครับ รถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ มาอยู่ช่วงนะประมาณช่วงนี้นะครับ ส่วนรถผู้ก่อเหตุนะครับ ส่วนรถผู้ก่อเหตุจะขับมาจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ขับมาจากตรงนี้ แล้วอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางนะครับ แล้วก็มีรถ vios นะครับสีแดงคาดดำนะครับ ขับมาด้วยความเร็วนะครับ หลังจากลงเนินตรงนี้มาครับแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์นะครับ ของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชม อ่าซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับรถจะกิ้งอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ ของผู้ได้รับบาดเจ็บ บริเวณช่วงนี้เลยนะครับ นะครับตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ผู้ก่อเหตุนะครับ ก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้หลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมนะครับ แล้วก็ ผู้ก่อเหตุเนี่ย ที่ขับรถ vios สีแดงคาดดำเนี่ยนะครับ ก็ไม่ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บปล่อยให้ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นอนอยู่กลางถนนนะครับท่านผู้ชม
มันมีอะไรอ่ะ
ครับช่วยเล่าคร่าวๆหน่อยครับผม
เรื่องราวแบบ
ในวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
โอ้จะให้เราเล่ายังไงอะ เราก็บอกไม่ถูกว่าเหตุการณ์เราไม่เห็นเราเห็นตอนที่เรามาช่วย
ครับ
ช่วยเขาทำความสะอาดแล้วรถเอ่อคนเจ็บเขาอยู่บนบนรถ
ครับ
ไอ้รถพยาบาลมาปั๊มหัวใจอยู่ ใช่ไหมตอนที่ตอนชนเนี่ยเขากระเด็นมาถึงตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เสร็จแล้วคนก็กระเด็นไปโน่น คนนี้ผู้หญิงตาย
ครับ
แล้วก็ เขากำลังปั๊มหัวใจอยู่แล้วอีกคนก็ส่งไปโรงพยาบาล
อืมก็คือมีคนเจ็บสองคนใช่ไหมครับ
สองคนสองคน
ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่ง
เออใช่ใช่ ใช่ผู้หญิง
แล้วแล้วคร่าวๆก็คือรถเขาขับมาไวมากไหมคะ
ไม่รถไหนครับอ๋อรถ
อ่ารถสีแดง
ไวไวไวมาก
แล้วที่สังเกตดูมีอาการมึนเมาสุราไหม
มันน่าจะไอ้รถคนที่ขับมาไวเนี่ยนะเราไม่ค่อยเห็นนะแต่เพื่อนเราเห็นก็ มีคนเห็นบอกไวแล้วก็รถมันเป็นไฟอ่ะ
อืม
ไวมาก
ก็คือเชื่อว่าจะมึนเมาสุราด้วยแล้วก็มาขับรถ
ครับ หน้าหน้าทางหน้าเมาสุรา
แล้วหลังจากที่เขาเอ่อก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาให้การช่วยเหลือไหมหรือว่าเขาออกไปเลย
ไม่ไม่เลยเขาเขาชนเสร็จเขาหนีไปเลย
อืม
ชนเสร็จเขาก็หนีไปเลย
ก็คือไม่มีการมาลงดูหรือว่าเจาะการช่วยเหลือ
ไม่ไม่เออไม่มี ไม่มีการมาดูอะไรเลยเขาก็ไปเลยอ่ะ
ช่วงเวลานั้นเพื่อนที่คาดว่าประมาณประมาณหกโมงได้ไหม
ประมาณ หกโมงประมาณหกโมง
ประมาณนั้นเนาะ
เกือบเกือบหกโมงอะล่ะ
อืม
หกโมงหกโมงกว่าแล้วหกโมงประมาณนั้นไม่ได้สังเกตเพราะเรามาช่วยเก็บ ทำความสะอาดเศษแก้วเศษอะไรโอ้เศษเศษตังเรียบเลย
อ่า อืม
อืมของผู้หญิงเขาอ่ะ
ก็คือผู้ชายที่ขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยคือเป็นอ่าแก๊ป
เขาเป็นไลน์แมนนะ
แก๊ปรับจ้างเนาะ
อ่าแก๊ปรับจ้างแก๊ปรับจ้างโอ้ยขับโอ้เลยขับเร็วเข้าจะเลี้ยวเข้าซอย
อ๋อ
เขาเข้าซอย
ก็คือหลังจากที่ลงสะพานมาแล้ว
ลงมามา
แล้วก็รถผู้ก่อเหตุได้ก็คือ
อ่าวิ่งตรง
ลงตามมาด้วย
วิ่งตรงมาแล้ววิ่งตรงมากันผมก็เตยกัน ตุ้มเลยอ่ะกระเด็นไปเลยเป็นแบบนี้
อืม
อืม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
อ่าไม่เป็นไรก็มีอะไรก็ถามกันได้เพราะเราไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่หรอกเราช่วยเหตุการณ์ในนั้นเราก็จะบอกให้เขาพาไปโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเขากำลังปั๊มหัวใจอยู่
ครับ อืม
เราก็ มันไม่รอด
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
อ่าไม่เป็นไรมีอะไรถามได้